สวัสดีครับ ผมบิ๊กจันทร์พันดาวนะครับ วันนี้มาพบปะจะเจอกันในคลิปที่เท่าไหร่ผมก็ยังจำไม่ได้นะครับนะฮะวันนี้มาในแบบเป็นสาระนะครับนะฮะแต่งเพลงอีกเช่นเคยครับ ในช่วงนี้นะครับผมใกล้จะถึงงาน Goodbye Senior ของเอกภาษาอังกฤษแล้วนะครับนะฮะหลายคนหลายท่านอาจจะ สงสัยว่า Bye Nia นี่คืออะไรนะครับ งาน Goodbye Senior เนี่ยก็คือการที่ รุ่นพี่ปี 5 นะครับผมที่ได้ออกไปฝึกสอนนะฮะได้กลับมานะครับกลับมาหารุ่นน้อง แล้วก็รุ่นน้องก็เลี้ยงส่งรุ่นพี่ปี 5 นะครับก็จะมีการเต้นรำรำฟ้อนฟุ้งฟิ้งบุ้งบิ้งกันนะครับแต่งชุดมาโชว์กันนะฮะนะครับซึ่งก็ไม่ได้เข้ากับหน้าตาเลยนะฮะนะครับอันนี้ข้อที่1นะฮะ ก็เลยแต่งเพลงขึ้นมานะครับการที่รุ่น เพลงนี้นะครับที่แต่งขึ้นมานะครับแต่งให้รุ่นพี่ปี 5 ครับซึ่งรุ่นพี่ปี 5นี่นะครับการที่จะออกไปฝึกสอนนั้นก็คือเปรียบง่ายๆครับผมเหมือนนักรบนะฮะนักรบที่มีเสบียงเสบียงนั้นก็คือเสบียงความรู้นะครับที่ได้สั่งสมมา 4 ปีที่อยู่ในมหาลัยนะฮะทีนี้ต้องออกไปสู่สนามรบแล้ว จำเป็นที่จะต้องมีเสบียงที่เตรียมพร้อม แล้วก็มีเสบียงที่มีคุณภาพนะฮะถึงจะออกไปฝึกสอนได้ แล้วก็รอดชีวิตกลับมาสู่มหาลัย จนเกิดงาน Goodbye Senior ได้นะครับ ผลงานเพลงนี้นะครับชื่อผลงานเพลงว่านักรบผู้ชนะนะครับ ผมตั้งใจมอบให้รุ่นพี่ปี 5 ครับ ดังนักรบ ออกรบไป สู่จุดหมายสมรภูมิอันยิ่งใหญ่ เตรียม เสบียง และใจ โลกข้างหน้าไม่รู้เป็นอย่างไร แต่ในใจ มันร้องว่าต้องไปเผชิญ ให้ได้1 ปี คนอยู่ข้างหลังยังคอยเป็นห่วง ดวงใจ ยังหวังตั้งตา ใช้ความรู้ที่ได้เรียนมาเป็นเสบียง เพื่อพาชีวิตปลอดภัย ถึงวันนี้นักรบ เรากลับมาสู่ชายคาบ้านเกิดภูมิลำเนา พร้อม คำบอกเล่า ให้ฟัง นั่นคือความจริงที่ได้เผชิญมาเหล่านักรบ ผู้กล้าผู้จีรังถ่ายทอด ความหวัง ให้รุ่นต่อไป รุ่นต่อไปต้องสานต่อเจตนา จงนำพา เสบียงความรู้เอาไปรบยืนหยัดต่อสู้เจ้าจงอยู่ให้ถึง1 ปีจะเป็นนักรบ ผู้ชนะดังคำสัญญา ที่ได้บอกไว้จงอย่ายอมแพ้ตั้งมั่นกับใจ กลับสู่มหาลัยอย่างนักรบที่ภาคภูมิจงอย่ายอมแพ้ตั้งมั่นกับใจ กลับสู่มหาลัยอย่างนักรบที่ภาคภูมิ นักรบผู้ชนะ กลับมายังภาคภูมิ นักรบผู้ชนะ กลับมายังภาคภูมิ นักรบผู้ชนะ กลับมายังภาค ภูมิ ครับผมฝากถึงพี่ปี 5 นะครับแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับที่ ออกไปรบนะครับผมโดยใช้เสบียงความรู้ที่ได้สั่งสมมาภายใน 4 ปีนะฮะออกไปรบแล้วก็มีชีวิตรอดกลับมาสู่รุ่นน้องครับผมพร้อมคำบอกเล่าต่างๆนานานะครับที่ได้จากรุ่นพี่นะฮะรุ่นน้องปี 4 หรือว่าปีไหนๆนะครับเอกภาษาอังกฤษก็จะนำความรู้หรือว่าประสบการณ์จากรุ่นพี่นั้นไปต่อยอดนะครับ ก็คือออกไปฝึกสอนแล้วก็นำไปพัฒนาตนให้ดียิ่งขึ้นครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากถึงรุ่นพี่ปี 5ด้วยนะครับขอบคุณครับ